สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำไอเทมที่เลอค่ามากค่ะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และก็คุณแม่ให้นมบุตรอย่างกิฟนะคะ นั่นก็คือ Top Bed Recliner จากแบรนด์ Elife ตัวนี้เลยค่ะ เป็นท็อปเปอร์เตียงปรับไฟฟ้ารุ่น Cozy1 นะคะ แล้วมันดียังไง เดี๋ยวกิฟจะเล่าให้ฟังค่ะ
ตัวนี้จะมาพร้อมกับช่องใส่หมอน หมอนและฟูกรองหลังนะคะ สามารถถอดไปทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ลักษณะจะเป็นฟูกนอนขนาดครึ่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นโครงเหล็ก มีความแข็งแรง รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลเลยค่ะ จะวางบนเตียง โซฟา หรือพื้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องติดตั้งสามารถใช้ได้เลยค่ะ ส่วนหลักการทำงานนะคะ จะคล้ายกับเตียงไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับพนักพิงขึ้นลงได้ด้วยรีโมท ตัวนี้เนี่ยจะเอนได้ถึง 70 องศาเลยค่ะ
ปกติอะค่ะก็จะนั่งพิงกับเตียงนะคะเพื่อที่จะให้นม ซึ่งค่อนข้างจะปวดหลังแล้วก็เสียเวลาในการจัดที่มากค่ะ แต่พอใช้เจ้าตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าชีวิตดีขึ้นมากค่ะ
พนักพิงเนี่ยจะ support หลังเราเลยค่ะ จะนั่งให้นม นั่งปั๊มนม คือสะดวกสบายมากค่ะ หรือจะพิงเอนอ่านหนังสือดูทีวีได้หมดนะคะ และยังเหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องช่วยเหลือในการลุกนั่งด้วยค่ะ
คิดว่าเป็นไอเทมเพื่อสุขภาพที่ควรมีเลยนะคะ หากแม่ๆสนใจสามารถแอด Line @elife ได้เลยนะคะ ปกติอะค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะราคา 12,900 บาท แต่ถ้าเกิดแจ้งว่ามาจาก Little Freya and the Family จะลดเหลือ 9,990 บาท แถมส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ พิเศษมากๆเลย หรือถ้าใครอยากจะทดลองสินค้าทาง elife ก็มีโชว์รูมนะคะ สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลย วันนี้กิ๊ฟขอตัวก่อนนะคะ ไว้มีไอเทมดีๆอะไรจะมาแนะนำกันอีกค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Little Freya and the Family นะคะ บ๊ายบาย